ขอสวัสดีผู้ติดตามผู้สนใจทุกท่านครับ ผมโค้ช Boy Sarawut อินตา วันนี้ขอ อนุญาต แบ่งปันนวัตกรรมดีๆ อีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมแห่งการแบ่งปัน BBZZ Innovation ครับ BBZZ Innovation เป็นบริษัทใหม่นะครับ ที่มีโปรเจกต์เป็นของเขาเอง และ เป็นโปรเจกต์ที่ กำลังเริ่มต้นขึ้นเร็วๆนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก เพราะ เขาสร้างมาเพื่อแบ่งปันชุมชนระบบนิเวศนะครับ แต่เรามาทำความรู้จักกันว่าแนวคิดนวัตกรรมนะครับ แผนการดำเนินงาน ชุมชนและการตลาด เริ่มต้นการดำเนินธุรกิจระบบนิเวศของ BBZZ Innovation หรือ BBZZ Community เขามี การกำหนดทิศทางอย่างไรบ้างนะครับ ผู้ก่อตั้งนะครับ BBZZ Innovation ที่กำลังจะจดทะเบียนนะครับในประเทศไทยนะครับในนามบริษัท BBZZ Innovation จำกัดนะครับ ผู้ก่อตั้ง จ่าสิบเอกสราวุธอินตานะครับ เป็น ผู้ที่ริเริ่มนะครับ แล้วก็คิดนวัตกรรม ขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันรายได้กลับคืนให้กับชุมชนระบบนิเวศที่ทำการซื้อสินค้า ในชุมชนของเรานะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับ ผมนะครับจ่าสิบเอกสราวุธอินตา จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ก็ เป็นโปรเจกต์ของผมเองแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะทุ่มเท ทั้งความรู้ความสามารถตลอดจนเวลาที่เหลือ ทั้งชีวิตนี้นะครับ ผมก็จะทุ่มเทให้กับโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จเพื่อ ส่งมอบให้กับชุมชนรุ่นลูกหลานต่อไปนะครับ ผังองค์กรตอนนี้ก็กำลังเปิดรับ ผู้ที่มีความสามารถนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นผมนะครับ แล้วก็ คุณกมลพันธ์ถีทวรนะครับ ที่จะดูแลในเรื่องฝ่ายการเงินนะครับ บริษัทนะครับจะมีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับ ก็จะมี ผู้จัดการฝ่ายต่างๆ ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทก็กำลังเปิดรับ หาผู้ที่มีความสามารถในการดำรงตำแหน่งและร่วมดำเนินกิจการใน BBZZ Community ของเรานะครับ วิสัยทัศน์และพันธกิจ ผู้ก่อตั้งมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนรายจ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เปลี่ยนรายจ่ายบางประเภทที่ บี บี ซี ซี ชุมชนของเราเนี่ยสามารถทำได้นะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยได้เป็นรายได้ ได้ออมเงินนะครับ ให้กับทุกท่านเลยที่เข้ามาทำการซื้อสินค้าในระบบนิเวศชุมชน ที่บริษัท บี บี ซี ซี Innovation สร้างขึ้น จากความร่วมมือของกลุ่มผู้นำ และขยายต่อชุมชนในระบบนิเวศของเรา เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าร่วมชุมชน รับผลประโยชน์สูงสุดจากการร่วมกินร่วมใช้ มีเงินออม จนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีฐานะที่ดีขึ้น การจับจ่ายซื้อสินค้าในระบบนิเวศชุมชน เป็นการแบ่งรายได้กลับ และปันผลกลับคืนไปให้กับทุกคนในระบบนิเวศ ทำให้เรามีส่วนในการส่งเสริมพัฒนาแบ่งปัน ให้ได้รับความสำเร็จร่วมกันทั้งชุมชนในระบบนิเวศ ด้วยนวัตกรรมที่เรียกว่า บี บี ซี ซี Innovation การดำเนินกิจการแบ่งออกมาเป็นสามประเภท ในเฟสที่หนึ่งก็จะทำในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าทางการเกษตรนะครับ ในเฟสที่หนึ่งนี้ก็จะทำดำเนินกลยุทธ์ดำเนินกิจการไปพร้อมกันนะครับ หลังจากที่มี community ตามจำนวนที่ต้องการแล้ว ก็จะขยายในเฟสที่สอง คือการทำเกี่ยวกับเรื่องการบริการและการท่องเที่ยวต่อไป Roadmap ตอนนี้นะครับ บี บี ซี ซี Innovation ได้เปิดในกลุ่มผู้นำนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ และจะเปิดจนถึงเดือนกันยายนเท่านั้นนะครับ ที่จะเปิดให้กับผู้ที่สนใจนะครับ อยากจะเป็นผู้นำระบบนิเวศ บี บี ซี ซี Innovation นี้นะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการจัดทำระบบแล้วก็ตรวจความพร้อมต่างๆ ในเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนะครับ ซึ่งระบบไหนที่เสร็จแล้วก็จะเปิดให้ผู้นำได้ทดลองใช้ระบบก่อน ยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ Market นะครับ and More ของเรา ก็จะให้ผู้นำนี่แหละได้ทดลองใช้ได้ลองซื้อสินค้าก่อน ในส่วนของวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเปิดจำหน่ายในให้กับประชาชนทั่วไป ในปี หกแปด บริษัทมีแผนนะครับที่จะยกมาตรฐานหรือพัฒนามาตรฐานเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทนะครับ ชื่อว่า บี บี ซี ซี Token นะครับ ก็จะพัฒนาระบบโทเค็นของเราเนี่ยให้เป็นไปตามระบบมาตรฐานของคริปโตเคอเรนซีต่อไปนะครับ ก็เป็นส่วนพัฒนาต่อยอดที่หลังนะครับ ปี หกเก้า บริษัทมีแผนนะครับที่จะยกระดับนะครับ ฐานะบริษัทเปลี่ยนเป็นบริษัทจำกัดมหาชนนะครับ ก็จะมีแผน เป็นการตลาด ที่สำคัญและจะขยายความสำเร็จให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศนะครับ นี่คือ แผนนะครับที่ เรากำลังจะทำ โปรเจกต์ก็จะมีสินค้านะครับจัดจำหน่ายโดย บริษัท BBZZ Innovation นะครับ ก็จะมีสินค้าหลากหลายทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าทางการเกษตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะจดทะเบียนอย่างถูกต้องนะครับ มีการขออนุญาตประกอบการตามประเภทต่างๆชัดเจนนะครับ แล้วก็สร้างระบบ ชุมชนของเราเป็นระบบนิเวศในกลุ่มซื้อขายของเรานะครับ เรามีรูปแบบที่ต่างจากการตลาด ของคนอื่นนะครับ เรามีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ซึ่งในชุมชนระบบนิเวศของเราทุกคนที่เข้าร่วมนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้กับ โปรเจกต์นี้นะครับ กับ BBZZ Innovation ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ใครสนใจก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ต่อยอดได้นะครับ ระบบ เราสมัครฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนนวัตกรรมในการปันรายได้กับหรือปันผลให้กับทุกคนในชุมชนนะครับ แน่นอนของเราใช้ระบบที่ โปร่งใส ได้มาตรฐาน และยุติธรรมนะครับ ไร้ตัวกลาง เราจึงได้ใช้ พูลนะครับของ Pancake Swap ในการปันผลประกอบการให้กับทุกคนในระบบนิเวศของเรา แน่นอนทุกคนในระบบนิเวศของเราจะได้รับเหรียญ BBZZ Token จากการซื้อสินค้าทุกครั้งนะครับ เหรียญนะครับที่บริษัท BBZZ Innovation เจนขึ้นก็จะมีเหรียญ ชื่อว่า BBZZ Token ก่อนนะครับ Total Supply จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ และจะถูกทำลาย เบิร์นทิ้งออกไปนะครับ จะคงไว้แค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ อยู่บน Network บี เอ็น บี Smart Chain บี พี ยี่สิบ นะครับ เลข Contract นะครับ ก็แสดงให้เห็นตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย สามหนึ่งเก้าเก้า นะครับ Decimal ทศนิยม สิบแปด ตำแหน่งนะครับ สามารถเช็ค Block Explorer ยู อาร์ แอล ของเราได้ที่ บี เอส ซี สแกน ดอท คอม หลักการ การทำงานของ ชุมชนนะครับหรือนวัตกรรมแห่งการแบ่งปันที่บริษัทสร้างผลประกอบการได้นะครับรวม เราเรียกว่า Profit นะครับ ภาพรวมของบริษัทนะครับ เมื่อเกิด Profit ภาพรวมของบริษัทเราจะนำมันมารวมกันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพว่าเราจัดสรรกำไรให้กับทุกท่านอย่างไรนะครับ ก็จะถูกแบ่งออกมาให้กับชุมชนนะครับในการเติมกลับเข้าไปนวัตกรรมของเราที่เป็นภูที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึง ปันผลได้นะครับและทุกคนสามารถถอนปันผลได้ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีตัวกลางนะครับ ทำธุรกรรมได้ตลอด นี่คือข้อดีของ ระบบบล็อกเชนนะครับที่ทำงานอยู่บน Smart Contract นะครับ ไร้ตัวกลางนะครับเป็นระบบ Decentralized นั่นเองนะครับก็จะถูกเติมลงไปของกำไร สัดส่วนอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับ พูลนะครับของการแบ่งปันภาพรวมชุมชน ต่อมาก็จะเป็นของ บริษัทนะครับหรือ Company อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผู้ ร่วมหุ้นนะครับหรือผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในส่วนนี้ทั้งหมด แล้วก็ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็น center อ่าไม่ว่าจะเป็นสาขาย่อยนะครับหรือสาขา ที่กระจายไปยังตำบลนะครับหรืออำเภอก็จะได้รับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตรงนี้ศูนย์ไหนที่มีลูกค้าเยอะก็ย่อมได้รับ ผลตอบแทนมากนะครับตามลูกค้าที่ walk in เข้าไปทำธุรกรรมที่นั่นเลยนะครับ แบ่งให้กับลูกค้านะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนวัตกรรมของเราเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าที่ BBZZ Innovation แล้วนะครับนอกจากลูกค้าจะได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดได้ส่วนลดแล้วนะครับลูกค้าจะได้รับ สิ่งที่เรียกว่าคูปองหรือ บี บี ซี ซี Point นะครับ ซึ่ง บี บี ซี ซี Point นี้ เป็นแต้มที่สามารถขอแลกเปลี่ยน มาเป็น บี บี ซี ซี Token นั่นเองนะครับที่เป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ใช้นะครับ ไป swap เพื่อเป็นรายได้ให้กับท่าน นะครับ ตรงนี้ท่านจะได้รับจากการซื้อสินค้าในสินค้าแต่ละชิ้นก็จะถูกเติม ลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในสินค้าแต่ละประเภท สินค้าไหนที่มีราคาแพงนะครับก็จะมีแต้มมากนะครับตามสัดส่วนไป บริษัทจัดสรรในส่วนของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไว้นะครับโดยที่แบกรับภาระให้กับผู้บริโภคนะครับเพราะอย่างที่เราทราบสินค้าบางประเภทจะมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งตรงนี้เราไม่ให้ลูกค้ารับภาระภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้นะครับบริษัท จัดการให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจึงชำระแค่ค่าสินค้า นะครับส่วน แวต เนี่ยบริษัทเป็นผู้ชำระให้ท่านนะครับก็จะทำให้ท่านซื้อของหนึ่งร้อยท่านก็จ่ายแค่หนึ่งร้อยไม่ต้องจ่ายค่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มนะครับ ส่วนผู้ที่สนใจนะครับ แล้วอยากมีรายได้นะครับเข้ามาสมัครฟรีนะครับก็สามารถสร้างรายได้จากโปรแกรม ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับในการบอกเล่าสิ่งดีๆแบบนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านบอกเล่าหรือการแนะนำนะครับ ให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องนะครับแล้วเขาสมัครต่อจากเราเมื่อไหร่นะครับ บุคคลที่เราแนะนำนะครับมาซื้อของ ที่บริษัทเมื่อไหร่ท่านได้ด้วยนะครับ ในส่วนของกำไรนะครับแบ่งออกมาให้ท่าน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนคนนะครับ Infinity นะครับเราไม่ใช่ขายตรงไม่ใช่เครือข่ายนะครับไม่มีผังองค์กรใดๆทั้งสิ้นไม่มีซ้ายไม่มีขวานะครับมีแค่ คุณเป็นผู้แนะนำนะครับแล้วก็รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปนะครับเมื่อเขาเข้ามาทำการซื้อสินค้าแต่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ Profit กำไรที่เราจัดสรรมาให้นั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับนี่คือ มาตรฐานที่เราจะยึดและแบ่งปันกันตลอดไปในชุมชน BBZZ Innovation ครับ ผู้ ของบริษัท ทุกท่านนะครับสามารถเข้าถึงพูนี้ได้นะครับพูนี้เสมือนเป็นพูชุมชนเลยนะครับที่ ท่านนะครับมีเหรียญ BBZZ Token เนี่ยท่านก็สามารถเป็นผู้ประกอบการพูร่วมกันได้นะครับโดยที่ท่านก็เติม ใส่เหรียญลงไปในพูนะครับเมื่อมีการทำธุรกรรมต่างๆท่านก็จะได้รับส่วนแบ่งด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นพูชุมชนที่แท้จริงนะครับและพูนี้ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อให้เป็นที่ปันผลนะครับเป็นสภาพคล่องให้กับชุมชนระบบนิเวศของเรานะครับเพราะฉะนั้นชุมชนระบบนิเวศของเราก็จะมีสินทรัพย์ที่มีมูลค่าและสามารถแลกเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งหลักการของเรานะครับเราจะคงเหรียญ BBZZ Token ไว้เพียง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่เหลือจะถูกเบิร์นทิ้งจากการสร้างมูลค่านะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนะครับที่ลงไปในพูจะถูกสร้างมูลค่า ด้วยสินค้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเราทำการเติมลงไปในพูเดือนละหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเราเติมลงไปเท่าไหร่ เราก็จะเผาเหรียญในกระเป๋าบริษัทนะครับที่ทำหน้าที่ในการโฮไว้นะครับเบิร์นเหรียญทิ้ง เท่ากับจำนวนที่เราเติมเข้าไปนะครับเป็นการ รักษาในเรื่องของ Tokenomics นะครับ ทำให้ เหรียญของเราเนี่ยนะครับไม่มีภาวะเฟ้อเลยนะครับ หลังจากที่เรา burn ทิ้งนะครับจนเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้น บริษัทมีผลประกอบการเข้ามานะครับต้องเติมในทุกเดือน สิบสามเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะต้อง ไปซื้อ เหรียญที่อยู่ในพูลนั่นเองนะครับและบริษัทก็จะได้ บี บี ซี ซี Token มา และเอา บี บี ซี ซี Token นั้นนำมาใส่ไว้ในสินค้าเพื่อให้ชุมชนระบบนิเวศได้เข้าถึงสินทรัพย์เหมือนเดิมนะครับ ส่วน เหรียญ บี ยู เอส ดี ที่เราเติมเข้าไปนะครับก็จะเป็นตัวที่เสริมสภาพคล่องนะครับทำให้มูลค่า ราคาของ บี บี ซี ซี Token มีมูลค่า เพิ่ม ขึ้นไปนะครับจนในที่สุด จะเป็นสินทรัพย์ ที่มีมูลค่าอย่างมากเลยนะครับ การตลาดนวัตกรรมนะครับของเรามีแค่สินค้านะครับซึ่งสินค้าเนี่ยจะมีความหลากหลายตั้งแต่สินค้าที่เป็นของบริษัทเองนะครับสินค้าที่บริษัทพันธมิตรนะครับผลิตให้เราและเราจัดจำหน่ายนะครับรวมไปถึงสินค้าชุมชนนะครับสินค้ารัฐวิสาหกิจนะครับรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องเองนะครับที่ มีสินค้าแต่มีมาตรฐานถูกต้องตามที่บริษัท บี บี ซี กำหนดก็สามารถนำสินค้าเข้ามาที่ บริษัทเราได้เลยนะครับเราก็จะ ทำการจำหน่ายสินค้าโดย บริษัท บี บี ซี Token นะครับซึ่งเรามีชุมชนอยู่แล้วนะครับเราก็จะจับ ชุมชนของเราเนี่ยเข้ามาเจอสินค้าของท่านนะครับทำให้สินค้าของท่านเนี่ยขายดีนะครับแล้วท่านก็จะมีรายได้นะครับซึ่งเราก็จะส่งเสริมตั้งแต่ผู้ประกอบการระดับบุคคลนิติบุคคลขึ้นมาเลยนะครับเพื่อทำให้ ฐานะ ของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับไปด้วยกันกับระบบนิเวศของเรานะครับส่วนชุมชนก็จะได้รับผลประโยชน์จากการซื้อสินค้าโดยตรงอยู่แล้วนะครับและยังได้รับประโยชน์ในเรื่องของการบอกเล่านะครับการแนะนำอีกด้วยนะครับส่วนนวัตกรรมก็จะแบ่งปันนะครับหลังจากที่เราทำในสองส่วนนี้นะครับก็จะเกิดรายได้นะครับเราก็จะแบ่งปันกลับคืน ทั้งชุมชนแล้วก็นำไปสร้างสินค้าต่อยอดนะครับบริษัทจะเป็นผู้พัฒนาและดำเนินกิจการทั้งหมดให้ชุมชนเนี่ยมุ่งสู่ความสำเร็จร่วมกันก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดไปนะครับเพื่อที่เราจะส่งมอบนวัตกรรมนี้ให้กับรุ่นลูกของเรานะครับ การซื้อขายในปัจจุบันนะครับ สินค้าทั่วไปแบบเดิมเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเราจ่ายเราก็รับสินค้าคือจบนี่คือสินค้าประเภทสิ้นเปลืองสินค้าที่มีกำไรน้อยนะครับแต่สินค้าบางประเภทเนี่ยก็อาจจะได้รับส่วนลดนะครับในสินค้าที่เริ่มมีราคาแพงขึ้นมาใช่ไหมครับได้ส่วนลดจากการทำการตลาดบางธุรกิจนะครับก็จะมีรายได้นะครับแต่น้อยมากนะครับที่จะมีรายได้จากการซื้อเว้นแต่คุณจะเป็นผู้แนะนำและ มีผู้แนะนำไปซื้ออันนั้นเรามีรายได้นะครับ และแบบปกติทั่วไปที่เราได้เห็นนะครับเราก็จะได้รับแต้มสะสมนะครับซึ่งแต้มตรงนั้นก็จะมีมูลค่าคงที่ตลอดถูกต้องนะครับไม่มีการเพิ่มมูลค่านะครับดีไม่ดีวันดีคืนดีเราจะใช้แต้มหมดอายุนะครับ แล้วก็นำแต้มไปใช้ประโยชน์ได้นี่คือการซื้อสินค้าแบบปกติทั่วไปนะครับแต่คราวนี้เรามาดูวิธีการซื้อสินค้าในแบบนวัตกรรม บี บี ซี ซี ที่เราทำให้นะครับเริ่มจากผู้ซื้อก่อนนะครับผู้ซื้อเนี่ยจ่ายเงินนะครับก็จะได้รับสินค้านะครับแต่ นอกจากท่านได้รับส่วนลดเหมือนกับสินค้าทั่วไปแล้วนะครับท่านจะได้แต้ม บี บี ซี ซี Point นะครับสะสมเอาไว้นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นแต้มเอ่อเปลี่ยนเป็นโทเค็นนะครับเมื่อไหร่ก็ได้นะครับตามที่ท่านต้องการเลยนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านแลกเปลี่ยนเป็นโทเค็นนะครับ บริษัทนะครับก็จะดูมูลค่าเหรียญจากพูชุมชนนะครับว่าตอนนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ นะครับก็จะยึดราคาพูชุมชนนะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนแต้มของท่านจนออกมาเป็นจำนวนเหรียญที่ท่านได้รับนะครับอ่าเสมือนได้ซื้อ ได้รับส่วนลดก็คือการ มีรายได้แล้วนะครับเพราะเราได้ลดภาระการจ่ายลงไปเสร็จยังได้การออมอีกนะครับได้ทั้งออมฝั่งส่วนลดนะครับได้ทั้งออมฝั่งแต้มนะครับที่เป็นสินทรัพย์ที่สามารถแลกและนำไปแลกเปลี่ยนมูลค่าได้จริง นะครับในพูเลยนะครับเพราะฉะนั้นแต้มของเราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ได้นะครับและแต้มนี้สิ่งที่ผมสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะครับและทำให้มันตอบโจทย์นะครับก็คือ สำเร็จได้ ทุกคนในชุมชนจริงๆนะครับเพราะ เราใช้หลักการนี้นะครับก็คือ เราเอาแต้มไปเปลี่ยนในพูได้เลยนะครับใครก็ตามที่มีการบริหารจัดการ ที่ดีนะครับย่อมเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่ม community ได้นะครับซึ่งผมเองก็มีกลุ่มชุมชนนะครับวันนี้เราเป็นกลุ่มชุมชนผู้นำก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะขยายต่อเป็นกลุ่มชุมชน community ทั่วไปนะครับของบริษัท บี บี ซี ซี Token นะครับ ส่วนฝั่งผู้นำนะครับเมื่อ มา ซื้อสินค้านะครับเราแนะนำให้ผู้อื่นเนี่ยมาซื้อสินค้าแล้วนะครับเราแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนคนแล้วนะครับเมื่อผู้ถูกแนะนำนะครับเข้ามาซื้อสินค้า นับเป็นทุกครั้งไปนะครับไม่ใช่ว่าซื้อครั้งแรกครั้งเดียวไม่ใช่ ให้ทุกครั้งเลยนะครับที่ผู้ที่เราแนะนำเข้ามาซื้อสินค้าท่านได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในกำไร จากการซื้อครั้งนั้นนะครับและท่านลองนึกดูว่าถ้าเราแนะนำสักร้อยคน ห้าร้อยคน พันคน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะเป็นรายได้กลับให้กับทุกคนอย่างมหาศาลเลยนะครับ และก็จะติดตัวไปตลอดนะครับเมื่อมีการซื้อท่านได้นะครับและสินค้าของเราไม่ใช่สินค้าสิ้นเปลืองนะครับจะเป็นสินค้าที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับหลักการของเราคือเปลี่ยนการจ่ายแบบเดิมๆ ให้เป็นการจ่ายและมีผลประโยชน์ตอบกลับคืนให้กับ ผู้ซื้อแล้วก็ ชุมชนระบบนิเวศของเรานะครับ สุดท้าย คือเป็นรายได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับและจะมีรายได้ตั้งแต่เริ่มทำนะครับ แผนของ บี บี นะครับก็มีแผนที่จะขยายสาขาต่อไปนะครับ ในการเปิดในวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับเราก็จะ จัดตั้งสำนักงานใหญ่นะครับตอนนี้กำลังเล็งอยู่สองจังหวัดนะครับก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกับประจวบคีรีขันธ์นะครับก็จะเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัท BBZZ Innovation นะครับจากนั้นก็จะมีสาขายังภาคกลางนะครับ ภาคใต้ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครบสี่ภาคก่อนนะครับจากนั้นถ้าบริษัทเติบโตนะครับขยายชุมชนได้ดีก็จะมีสาขาย่อยออกไปนะครับระดับอำเภอให้นะครับรวมไปถึงขยายพัฒนาต่อเนื่องให้มีถึงระดับตำบลนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้อง ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดจากนวัตกรรมนี้ เส้นทางก้าวสู่ความสำเร็จของเรานะครับวันนี้เราสร้างนวัตกรรมสร้างองค์กรผู้นำสร้างบริษัท เรากำลังจะ ก้าว เปลี่ยนนวัตกรรมแห่งการจ่ายนะครับ รูปแบบใหม่ การจ่ายวันนี้ใครจะคิดครับว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ BBZZ Innovation ได้ คิดนวัตกรรมและ สามารถทำได้จริงนะครับ ออกแบบนำมาใช้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่สร้างทั้งแพลตฟอร์มนะครับสร้าง community แล้วก็เครื่องมือการทำการตลาดเครื่องมือการดำเนินธุรกิจต่างๆนะครับแล้วก็ทันในการที่จะสตาร์ทนะครับพร้อมกันทั่วประเทศไทยเนี่ยวันที่หนึ่งมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ เบื้องหลังนะครับณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีการ ประชุมกลุ่มผู้นำนะครับพัฒนากลุ่มผู้นำพัฒนาองค์กรตลอดนะครับจนในที่สุดได้เปิดทดลองใช้ระบบก่อนนะครับที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้ในวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับสร้างชุมชนนะครับก็จะเริ่มทันทีเลยนะครับเมื่อเราเปิดตัวนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับส่วนความสำเร็จนี้เป็นความสำเร็จได้จริงนะครับเพราะเป็นความสำเร็จที่เราสามารถดูได้จาก ผลจากการปฏิบัตินะครับจากทฤษฎีนะครับแล้วก็จากรูปแบบที่เป็นตัวเลขที่เราสามารถคำนวณและเห็นภาพได้เลยนะครับอยู่ที่เรานั่นเองนะครับถ้าวันนี้ทุกคนเข้ามาร่วมกินร่วมใช้ผมบอกได้เลยว่า เราสำเร็จแน่นอนนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับทั้งผู้ติดตามและผู้สนใจนะครับถ้าท่านสนใจนวัตกรรม BBZZ Innovation แบบนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับใน กลุ่มนะครับ กลุ่มผู้นำของเราได้เลยนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็น ไลน์ ที่ให้ความช่วยเหลือนะครับไขข้อสงสัยแบบส่วนตัวนะครับกรณีที่ท่านต้องการติดต่อบริษัทแบบส่วนตัวนะครับก็สามารถใช้ไลน์สีเขียวด้านบนได้เลยนะครับส่วนด้านล่างนี้นะครับจะเป็นกลุ่ม ผู้นำนะครับที่จะมีการจัดประชุมนะครับทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเพื่อแจ้งความคืบหน้าให้กับพี่น้องในกลุ่มผู้นำของเราได้รับทราบนะครับก็ใครที่มองเห็นโอกาสอยากจะเป็นผู้นำในองค์กรที่สร้างมาเพื่อแบ่งปันและทำให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนแห่งการแบ่งปันเป็นชุมชนที่ใครๆก็ปรารถนาและที่สำคัญชุมชนนี้จะเป็นชุมชนที่สำเร็จได้ทุกคน แม้กระทั่งคนสุดท้ายของชุมชนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับการบรรยายครั้งหน้าหวังว่าท่านคงจะไม่พลาดวิดีโอดีๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาด สิ่งดีๆต่อจากนี้ไปนะครับโดยผมนะครับจะใช้ แรงกายแรงใจความรู้ความสามารถและชีวิตที่เหลืออยู่นะครับทำนวัตกรรมนี้ให้สู่ความสำเร็จให้ได้นะครับเป็นนวัตกรรมและเป็นโปรเจกต์ของผมเองแล้วนะครับก็ใครที่มองเห็นโอกาสอยากเข้ามาร่วมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ